สวัสดีเพื่อนๆชาว Ragnarok EXE นะครับ วันนี้คุณอยู่กับคนขายพลอยสองนะครับอ่าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นอาชีพ Rogue นะครับ ตอนนี้เลเวล เจ็ดสิบสาม แล้ว วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำอะไรบางอย่างนะครับ เกี่ยวกับ Rogue เป็นสิ่งที่หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับอ่าตัวนี้ก็แย่งซีนจังเลยนะ โอเคครับ ตอนนี้เนี่ยผมเลเวล เจ็ดสิบสาม แล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู status นิดนึง status ของผมเนี่ยอาจจะเป็นสายผสมอยู่นะครับ เป็น Strength ห้าสิบ ครับ แล้วก็ AGI เจ็ดสิบห้า แล้วก็ Dex สี่สิบเจ็ด นะครับ อ่าส่วนของที่ใส่เนี่ย บอกได้เลยว่า Rogue เนี่ยใส่อะไรก็ได้นะครับ ที่ที่คิดว่าดีนะสำหรับใครที่จะไปเก็บ monster ที่เป็นธาตุเนี่ย ก็หาเสื้อธาตุสักนิดหนึ่งอ่าสำหรับผมเนี่ยเอาของจากตัวพ่อค้ามานะครับ ก็ประมาณนี้ฮะ แล้วก็หมวกที่ใช้เนี่ย ถ้าคุณหามาใช้ได้เนี่ยผมว่าเป็นหมวกที่ดีมากเลยนะครับ โอเค นี่ฮะ เป็นหมวกสล็อต ทำให้มีโอกาสร่าย Sonic Bow เลเวล ห้า นะครับ ซึ่งช่วยเราเก็บเลเวลได้อย่างดีเลยนะครับ โอเค ผมจะเปิดเสียงนิดนึงฮะ โอเค นี่นะครับ เป็นสิ่งที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้แหละครับ ก็คือโจรสายดาบนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นสายมีดด้วยนะครับ เพราะว่ามันอัพ skill แบบเดียวกัน อ่า เดี๋ยวจะให้ดู skill Rogue นะครับ ตอนเปลี่ยนแรกๆเลย job ที่เราจะเอาไปลงเนี่ย ตอนแรกนะครับสำหรับสายมีดเราก็ต้องลง skill นี้ก่อนครับ อัพไปสิบเลย มันจะบวก damage ถึง สี่สิบ damage นะครับ หรือว่า Attack บวก สี่สิบ นั่นเองนะฮะ Sword Mastery นะครับ นี่ครับ เพิ่มพลังโจมตีเมื่อใช้ดาบมือเดียว หรือว่ามีดด้วยนะครับ รวมไปถึงมีดด้วย อย่าลืมอัพนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ฮะ ก็คือ skill ขโมย item จาก monster อัตโนมัตินะครับ เป็นการ steal อัตโนมัตินั่นเอง โดยที่เราไม่ต้องกด steal เองนะครับ อ่า เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าทำไมผมถึงใส่หมวกสล็อตนะ อ่า แต่ว่าตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะแนะนำอะไรบางอย่างก่อนนะ โอเค อ่ะ เราไปดูกันที่ของนะครับ สำหรับสิ่งที่หลายคนอาจไม่รู้เนี่ย ที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับ ก็คือ <coughs> การ์ดใบนี้นั่นเองครับ ก็คือการ์ด Sidewinder นะครับ หรือการ์ดงูดำนะ สำหรับอาชีพอื่นที่ใช้เนี่ย ใช้การ์ดใบนี้นะครับ มันก็จะมีโอกาสติด Double Attack หรือว่า Double Damage แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าโจรเนี่ย ถ้าเกิดเราใส่การ์ดใบนี้ในอาวุธนะครับ ผมคิดว่านะ อันนี้ก็ไม่มีแหล่งข้อมูลยืนยันหรอก ผมคิดว่ามันน่าจะติด Double Attack เนี่ย ถึงเลเวล สิบ เลยนะครับ ซึ่งอาจจะดีกว่าหมวกงูด้วยซ้ำไปนะครับ มันจะติดรัวๆเลย รัวๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปตีให้ดูนะครับว่ามันเป็นอย่างที่ผมพูดจริงๆหรือเปล่า อ่า เมื่อกี้เพื่อนๆอาจจะเห็นไปบ้างแล้วนะ อ่า ตอนนี้ผมก็ใช้หมวกเปโกะนะครับ สลับกับหมวกสล็อต อ่า พอเจอ monster เนี่ย เราก็จัดการเปลี่ยนเป็นหมวกสล็อตนะครับ นี่ฮะ ลองสังเกตการแสดงผลของ Double Attack นะครับ มันดีมากๆนะครับ ลองดู นี่ฮะ steal ไปด้วย นี่นะครับ หมวกสล็อตเนี่ย ช่วยให้เราเก็บเลเวลเร็วขึ้นด้วยนะครับ มันก็ค่อนข้างโอเคนะ สำหรับใครที่จะหามาใช้ นี่ฮะ อ่า ลองสังเกตนะครับ อ่า ลองสังเกต อัตราการติด Sonic Bow นะครับ แล้วก็อัตราการแสดงผลของการ์ดงูดำด้วยก็คือ Double Attack นั่นเอง อ่า ให้ลองสังเกตสองอย่างเลย มันช่วยให้เราเก็บเลเวลดีขึ้นจริงๆนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใส่หมวกงูนะครับ อ่า ด้วยความรู้สึกส่วนตัวเนี่ย คิดว่าหมวกงูมันไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะครับ ใส่หมวกสล็อตโอเคกว่าเยอะเลย <laughs> ลองสังเกตนะครับ ดาบที่ผมใช้นะครับ เป็นดาบอันนี้ฮะ เซเบอร์นะครับ สองรู ซึ่งผมก็ไปซื้อมาจากร้านค้าเลย ในเมืองพอนเทล่านะครับ แล้วก็ไปตีบวกห้า damage มันจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ บวกห้าไปก็บวกอีก ยี่สิบห้า อ่า การ์ดที่ใส่เนี่ยก็ใบแรกอย่างที่บอกไปนะครับ เป็นการ์ดงูดำ แล้วก็อีกใบหนึ่งเนี่ยเป็นมัมมี่นะครับ มัมมี่ก็คือบวกฮิตยี่สิบ เป็นค่าความแม่นยำนะครับ ซึ่งการ์ดมัมมี่เนี่ยก็จะตัดปัญหาในเรื่องการที่เราตีไม่โดนไปนะครับ ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ สำหรับ damage ที่ทำได้เนี่ยก็ประมาณเท่าที่เพื่อนๆเห็นนะครับ อาจจะไม่ได้แรงอะไรมากมาย แต่ว่าคุณเก็บเลเวลแบบสบายๆได้เลยครับ อ่า โดยที่ไม่ต้องใช้งบสูงๆนะครับ ไม่ต้องหาดาบแพงๆมา อันนี้เนี่ยแค่ประมาณ ห้าหมื่น นะครับ แล้วก็มาตีบวกห้าเองก็ ก็คงไม่เกิน สอง เอ็ม นะครับ อ่า เดี๋ยวลองตีดูนะ ลองสังเกต Double Attack ของมันนะครับ แล้วก็ จะเป็น เอฟเฟกต์ของหมวกสล็อตก็ตาม เดี๋ยวลองสังเกตดูนะ นี่ฮะ สบายๆเลยครับ เก็บเลเวลเพลินๆฮะ ก็เป็นสิ่งที่หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับ อ่า นี่ฮะ เก็บเลเวลแบบง่ายๆครับ อ่า ตอนที่เราไม่เจอ monster เนี่ย เราก็เปลี่ยนเป็นหมวกเปโกะนะครับ เพื่อเอา อ่า <coughs> ให้มันเดินไวๆนะ อ่า เดี๋ยวจะตีให้ดูอีกสักสองตัวนะครับ อ่า ลองสังเกตนะครับว่าเราตีเพลินตีสบายมากเลยครับ มันก็ไม่ต่างอะไรกับเราใช้มีดนะครับ โอเค ตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ได้เห็นมีดไปแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมเตรียมธนูมาด้วยนะ สำหรับธนูอันนี้เนี่ยก็ ใส่การ์ดงูดำนะครับ เราจะลองมาดูนะครับว่า มัน <coughs> แสดงผล Double Attack เท่า อา อาวุธ ประชิดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูนะ ตัวนี้รู้สึกว่าเราจะ ไม่ได้ใส่ลูกธนูนะครับ เดี๋ยวขอใส่ลูกธนูนิดนึง เดี๋ยวลองสังเกตนะครับ นี่ยังไม่ออก โอเค ลองสังเกตนะครับ เป็นธนูใส่การ์ด Sidewinder นะครับ หรือว่าการ์ดงูดำนั่นเอง จะให้เพื่อนๆลองดูว่า มันติดบ่อยหรือเปล่านะครับ ติดบ่อยก็หมายถึง อ่า Double Attack เนี่ยมัน ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะ อ่า ก็จะได้เห็นว่า ก็จะเห็นได้ว่ามันก็ติดบ่อยนะครับ เรียกได้ว่าอาจจะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปนะครับ ถ้าเกิดมันเป็นตามนี้จริงๆก็เหมือนกับว่าเราได้ Double Attack Level สิบ เลยนะครับ อ่า โดยที่เราใช้ธนูด้วยนะ ก็ตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าผมเนี่ยยิงไม่แรงเท่าไหร่นะ เพราะว่า วิธีการที่จะทำให้เรายิงแรงกว่านี้เนี่ย ก็คือการที่เราหา Set Hunter มาใส่นะครับ อ่า มันจะยิงแรงมากเลยแหละ แต่ว่าผมไม่มีธนู ที่ใส่การ์ด Cruiser แล้วก็ Sidewinder นะครับ ก็เลยจะลองธนูธรรมดาให้ดูก่อน อ่า ดูนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันโอเคมากๆเลยนะครับ สำหรับการ์ดงูดำนะ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวจะใช้ดาบให้ดูอีกที นี่ฮะ การ์ดงูดำนะครับ อ่า สุดยอดนะครับ บอกได้เลย ที่ผมมาเก็บเลเวลที่นี่เนี่ยนะครับ เพราะว่า มอนมันไม่ได้โหดมากนะครับ แล้วก็ job มันได้ค่อนข้างเยอะนะครับ อ่า เลเวลก็พอประมาณครับ มันก็ดีมากๆเลยนะฮะ แล้วก็ระหว่างการตีไปเนี่ยนะครับ ก็อาจจะ steal ได้เจ้าอีลูนะครับ ผมก็ได้มาสามเม็ดแล้วนะครับ จากที่นี่เลย อ่า จากเจ้าตัวคล็อกนี่แหละฮะ จะเห็นได้ว่าอาชีพ Rogue เนี่ยมันเพลินมากๆจริงๆนะครับอ่า ยังไงก็เพื่อนๆก็ลองมาเล่นกันดูนะครับแล้วก็อย่าลืมที่ผมบอกไปด้วยนะครับอาวุธอย่างดาบเนี่ยเราหามาใช้ได้นะเพราะว่ามัน จะตีขนาดกลางหรือว่าขนาดใหญ่เนี่ยได้ดีกว่าอ่ะอันนี้ไม่แน่ใจนะว่าข้อมูลถูกหรือเปล่าแต่ มันก็น่าจะดีกว่ามีดนะครับอ่าถ้า โอเคนะครับวันนี้นะครับก็คิดว่าเพื่อนๆได้เห็นอะไรบางอย่างนะครับแล้วก็ผมคิดว่าข้อมูลนี้เนี่ยอาจจะเป็นประโยชน์กับโลกทั่วราชอาณาจักรนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มี ดาบงูดำเนี่ยก็ไปหามาใช้ได้นะครับแล้วก็มันจะทำให้คุณเก็บเลเวลได้เพลิดเพลินนะครับโดยที่เราไม่ต้องหาหมวกงูมาใช้เลยนะอ่าประหยัดกว่าด้วย นะครับอ่าสำหรับ คลิปหน้าจะเป็นยังไงเนี่ยก็ลองติดตามนะครับผมจะหา อะไรแปลกๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับอ่ายังไงก็ขอบคุณที่ติดตามคลิปครับสวัสดีครับ